ไข่จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สำบายดีจ้าสำบายดีจ้าพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ ทำก๋วยจั๊บพะโล้จ้ะ หมูเนาะค่ะเนาะเส้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องยั่วยั่วพี่น้องเบิ่งไข่เต็ม สามหน่วยสี่หน่วยมาจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้าพี่น้องก่อนสิกินก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยจ้าที่เข้ามาชมช่องโพดโพธาตุพนมนะคะเนาะ พาพี่น้องกินพาพี่น้องสด หลากหลายเมนูจ้ะพี่น้อง มาชิมกันเลยจ้ามาชิมกันเลยจ้าพี่น้องมาพี่น้องเว้าหลายหลายห่างจ้ะพี่น้อง เปื่อยค่ะพี่น้อง ต้มพะโล้จ้ะพะโล้หมูแล้วก็ ให้มันเป็นแบบน้ำข้นเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน โซ้ยจักบาท อืม เส้นนุ่มๆจ้ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บนานแล้วไม่ได้กินเนาะ กินแต่ก๋วยจั๊บยวนจ้ะพี่น้องเส้นใหญ่บ่ค่อยบ่ค่อยได้กิน อืม ไข่หน่วยละคำ ฮ้อน อืม ซดน้ำปันสาปลาพี่น้องเอ้ย มักคักซด อืม มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกัน เมนูง่ายๆเนาะจ้ะนะ ไข่จ้ะพี่น้อง ป๊าดตัว ถ้วยบักใหญ่พี่น้องบกแล้ว ซดแต่น้ำสาแต่น้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของโพดโพธาตุพนมในเด้อค่ะ ไปแล้วจ้าพี่น้อง บาย ขอบคุณค่ะ